คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มายามกลับคือเก่า ใส่ไว้เมื่อวานนี้ แต่ว่าตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ใส่อยู่บ่อนเมาไข่นี่แหละ สิไปเบิ่งว่ามันมีกับสิบหลัง มันสิถูกบ่ มันมีโตถูกบ่ มีหลังหนึ่งใส่อยู่ฟากนั้นเมื่อวานนี้ ไปลองไปเบิ่งนำกัน มาละหลังแรก กลับบ่เห็น กลับกลับเห็นแต่กองข้าว กลับบ่มี บ่ได้มัดอ่อนอีกเด้กลับนี่ก็ได้ ไปฮะ ไปไสบัดนี้ โอ้เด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 ้เห็นแล้วเห็นแล้ว บ่ทันตายบ่ทันตาย มันลากมามันสิลากมาเข้ารูมันเด้รูมันน่ะ รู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  เด้รูมัน รูมันอยู่นี่ นี่เด้โตมันนะ เห็นไหม นี่ โตโต กับมันอ่อนมันเลยบ่ตาย ใหญ่อยู่เด้ตัวนี้ ก็คือ เมื่อวานนี้มาเอาไข่มาเอาไข่แล้วเห็นอยู่นี่ เห็นฮอยมันอยู่นี่ก็เลยใส่ ฮอยมันกินใหม่ๆ มีฮอยมันกินอยู่แถวนี้แหละเด้ๆ ฮอยมันกินเมื่อคืนนี้ ไปไปเบิ่งหลัง ต่อไปฟากน้ำหั่นบ่อนนั้นนี่ๆ ไปไปเบิ่ง ว่ามันสิถูกอีกบ่ ไปมาเบิ่งหลัง ต่อไป แนมๆไปแล้ว <laughs> มีหนูถูกแต่หนูน้อยนี่นะ พาเบิ่งคือรูบักใหญ่ หนูตัวน้อยๆนี่ ตัวใหญ่มันไปอยู่ไสซั้นน่ะ มันยังมีตัวใหญ่อยู่เดะนี่ ฮอยบักใหญ่ แต่เป็นหนูท้องขาวเนี่ย <laughs> เห็นมันกินขี้มันกินกับฮอยมันกินอยู่ อยู่ลุ่มพู้นน่ะ แถวนั้นตัวใหญ่ แต่อันนี้ โอ้ฮอยฟอด มุ่นเบิด แต่เป็นหนูน้อย ข้าวก็บ่ได้เอามา มื้อหน้าจั่งมาใส่ใหม่ แต่เบิ่งฮอยควัดฮอยกินโตบักใหญ่โอ้ยจะได้หนูน้อยไปไปเบิ่งต่อหลังนั้นอยู่เทิงเทิงดอนพุ่นมีอีกหลังหนึ่งอยู่เทิงกลับไปเบิ่งไปเบิ่งต่อหลังต่อไปหลังที่สามหลังนี้บ่ถูกหลังนี้บ่มีโตมามีแต่กลับคือเก่ามีแต่กลับคือเก่าบ่มีโตบ่มีโตอิหยังเลยไปไปเบิ่งต่อไปอยู่พู้นดอนนั้นบัดนี้ว่ามันสิมีโตบัดนี้นะได้ไปแล้วสองตัวตัวฮุกตัวหนึ่งหนูขาวตัวหนึ่งหมอกแต่มื้อนี้บ่หนาวหลายมื้อนี้ธรรมดาไปไปเบิ่งถ้าไปเบิ่งหลังต่อไปเลยฮอดแล้วหลังที่สี่แม่นหลังที่หลังที่ห้าหลังที่หกแล้วเพราะว่าสองหลังแรกบ่ถูกเมื่อคืนนี้มีคนมาก้านหนูเจี้ยขาวๆอยู่แล้วกลับเฮามันสิถูกบ่ล่ะนี่มันเขายิงไปกินเบิดแล้ววะถูกบ่ถูกสิได้กู้เด้นี่บัดนี้คือคือบ่บ่ถูกบ่มีหนูมีแต่หนูน้อยบ่ลั่นฮอยย่างทางอยู่เป็นห้อมเดี๋ยวหาหนูบ่มีนี่แต่ว่าฮอยมันเที่ยวอยู่เด้พู้นมันควัดขี้ดินออกมามันหลักแน่หนูอยู่นี่เบิ่งหลังต่อไปอยู่พู้นแล้วก็อยู่แถวนั้นอีกบ่กี่หลังก็เบิดละ